ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ มื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมเดินทางมาหาคุณยายเหลา นะครับท่านผู้ชม โอ้ตาหน่ายหลายนะครับ <laughs> งวดที่ผ่านมา คุณยายเพิ่นฝัน ปล่อยเลข2เม็ด นะครับโอ้แอดก็เฮ็ดคลิปตั้งหลายปี นะครับกับบ่มีผู้ใดฝันแล้วก็สิแม่นซ้ำยายเหลาเนาะ ฝันได้เลข2หางนะครับ11661นะครับแล้วก็6996ถือทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ตาคักละครับเพิ่นคักแห้งหลาย นะครับงวดนี้ก็ตามต่อตั้งแต่ต้นงวดอีกเนาะนะครับ มานี่ก็เสี่ยงมากคือกัน นะครับกาวาสีมา เบิ่งความเคลื่อนไหวว่าเพิ่นสิมีฝันบ่ถ้าบ่ฝันก็แล้วได้ ถ้าฝันก็คือสิได้ตัวเลขเนาะนะครับก่อนสิไปก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจผมพญายที่ในเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์โดยเฉพาะ คนที่บ่ท่านได้กดติดตามไว้เด้อนะครับ นะครับผมพญายที่กราบขอบคุณล่วงหน้านะครับไปหายายเล่าพร้อมๆกัน ว่าเพิ่นสิฝันหรือยังได้เลขเราไป ไปครับผม สวัสดีครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับ จุ่มเฮ็ดหยังกันอยู่นี่
จุ่มยังนี่จำมา
หาเหาให้หลาน โอ้ยผู้ใดยายเหลานี่
จากไหนบ่
ว่าสิมาหายายเหลาแหม
ยายเราจะไปใส่บู
ไปใส่
ยายเราโอ้ยอยู่ใส่ยายเรา
ไล่ยายเหลาเอิ้นละมาแน่แล้ว
จักอยู่บนไหนดอกไปลี่
เอิ้นไปลี่แล้วบ่ โอ้ยลี่บ่ได้ได้ยายเหลา โอ้ยหูบ่
อยู่ใส่เจ้า
หูบ่ยายเหลารู้สึกเหมือนเราดังแห้งไหน
ไหนล่ะยายเราคนไหน
คนใดยายเหลา
จักแล้วจะฮู้แล้ว
บ่ฮู้จักเด้อ นี่บ่เฒ่าเสือเหลืองนี่บ่โอ้ยหวัดดีคนดังหวัดดีคนดัง
จ้า
โอ้ย มัน จำหน้าเราบ่ได้แล้วมันนำมาทายเราบ่ได้แต่งสุดจังซี่
มันนั้นไปวัดก็งามมันธรรมดาเนาะก็คนงาม
โอ้คนงามไปวัด
งามไปวัดก็งามแล้วเนาะ
เอ้ย
บนลางบ่
หูโตแล้วยังตอนนี้ เจ้าหูโตแล้วยัง
ก็ฮู้อยู่
ได้แล้วแม่แล้ว
ได้บ่หูว่าจังไหนเอา
เอาหัวจังได๋ FC ก็สิได้โชคลาภน้ำยายตัว
แม่นบ่
แม่น
มันคือจะคักโพดโพ บักโม่บักอื้อบักแตงแด่
เบิดทุกอย่างเลยแม่นบ่
แม่นบ่ ฮะ
เอาแน่บ่
บ่ ไปสิหู
ยังบอกคือกันวันนั้นมันบ่
โอ้ย
บนทางยายได้ของเขาจักบาท
ได้จักบาทเหรอยาย
บ่ได้ซื้อแต่ลอตเตอรี่
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่หาหกใบบนใต้ดินบ่ได้เอาซักบาท
ซื้อลอตเตอรี่ตั้งหาหกใบพุ่น
โอ้ย30ใบพุ่น
30ซื้อตัวไหน30ใบ
โอ้ยก็หกเก้าละ
หกเก้า
ห่วยว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งหรอบ่
บ่
เฮ้ยมันออก96บ่แม่นบ่
มันออก
696
มันออก มันออก696ท้ายมันน่ะแหม
เออ
เออ
สองตู้ไปได้เอา
69
ไอ้1661นั่นดิ
บ่ได้เอาจักบาท
โอ้เสย
เสย
อุตส่าห์บอก16
เอาบ่ได้สิฮู้ว่ามันถือปานานเกินฮู้ว่ามันถือก็สิเอา
เอามันคักๆมึงเนาะ
แล้วเอาไว้คักๆ
เอาให้มันผ่าปีนมึง
ขายครอบครัวผู้แล้วซื้อ
ขายผัวซื้อโอ้
เอานึกว่าโสดตัวเนาะ
ขายผัวซื้อ
โอ้ยตายบ่แม่นผัวเราสะดุ้งหรอบ่ป้านนี่ โอ้ยจำเขาเคี้ยวซื้อก็ได้อย่าขายดอก
มันยังหายากบ่
เออ เจ้าผัวมันมาแม่นของหาง่ายๆเด้อ
หายากอยู่
เออเออ
ผู้สูงวัยนะครับอยู่นี่สูงวัย
นั่งไหน
บ่ผมบ่ได้มาหาหมองนั่งดอกตามหายายเหลาซื่อๆเออ
นี่ล่ะยาย
ยังสิโพดสิโพดตั้งแต่ไปหาเลขมาไหมเห็นเจ้าเดียวนี่แหละ
มีคนเดียวที่มาบนล่างแล้วก็ให้แค่
สองหนึ่งเอาบ่ล่ะ
บ่ได้เอาหยังจักบาทดอกแม่นบ่ท่านเคยหา
แกให้
เจ้า
61กับ69แค่นั้นเอง
แม่น2 เม็ด
เออ
ให้2 เม็ดด้านเขาบนเขาล่าง
ไอ้อันกลับอันแน่เด้อ91นั่นนี่สิว่า19นั่น
เก่าหนึ่ง
ยานมันพลิก
ยานมันพลิก
โอ้ยแต่แม่น
ก็มันออกล่าวอันนี้91นั่น
พูดน่ะโอ้ย
ยายเหลาเอ้ย
ว่านอนฝันมันนอนฝันมองนี่แล้วนอนฝันมองนี่แล้ว
นี่บ่ฝันอีกแล้วบ่นี่
ปี
ฝันแล้ว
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 ส่งดีส่งมันด้วยวะ
ยายเหลาฝันแล้ว
โอ้ยหมากผู้ก็เลือกเกินเอาเฮิงเฮิงนี่มือใดนี่
เมื่อวานนี่
มือวานนี่บ่
อุ้ยมันออกแล้วเลขเล่าแม่มันจะออกเลขไทยบ่
เอ้าฝันกลางเว้นบ่นี่
กลางเว้นแสกๆนี่แหละบ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละฝัน
ปัดติโต
นอนอยู่ว่ามีผู้ชายเท่าๆละ
เออ
คืออยู่หอแหละ
อ่า
นุ่งกางเกงขาสั้นน่ะคืออีพ่อน่ะหักสีดำ
อืม
ขึ้นมาชี้ปากสีเอ้าสะดุ้งตื่นเลยไหม
อืม
โอ้ยหน้าบ่แม่นหวยอันล่างมันสิออกอัน0990บ่มันก็ออกอีหลี
ออกอีหลีเลย
เอาเพิ่นมาเฮ็ดหยังก็
มันมาเขามาชี้ปากเอามือนี่มือนี่มือ
มือนี่
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ไอ้นี่คืออีหยังนี่อีหยังอีหยังน่ะ
นิ้วนิ้ว
นิ้วนิ้วซี่
ซี่
ซี่บ่
นิ้วซี่
อ่า
เพิ่นเอามาถูปาก
เอามาถูปากมาชี้ปากยายสิละยายก็เลยสะดุ้งตื่นเอ้ามันพูดได้แล้วมันชี้ปากหยังพอไปหน้าหวยล่างมันสิออกอัน9009ได้มื้อนี้เนี่ยนะว่าซั่น
บอกเขานั่น
บอกที่
บอกกลุ่มนี้นี่เนี่ยซุ่มสาวสมน้อยนี่นะ
ยังเมาน้ำกันสาวซ้ำน้อยอยู่
สาวสมน้อยนี่นะเออออกอีหลี09
ก็ออกอีหลี
เอาเพิ่นได้บอกมาบอกเลขบ่นั่น
บ่ไม่ได้ว่าบอกเลยหาตีเอาเอง
ตีเอาเจ้าเองตีเอาเจ้าของ
ตีเอาเจ้าของ
เอาคือจังได๋09วะ
ปากเจ้าของบ่แม่
ฮะคือได้09ตีจังได
บ่แม่นเพิ่นมาอันนี้
เอาปากกระศูนย์
ปากแม่นปากเว้าหยังก็ออก
ปาก
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าอะเก้า
อ่า
90ตัวปากในศูนย์นี่แหมปากในหมุน
อ๋อเพิ่นตีจังสั้น ผู้เฒ่าก็เก้าปากก็ศูนย์
ปากน้อง
เออ ถ้าให้ผมไปเฮ็ดจังซี่เด้อขออนุญาตเด้อ
จ้า
บ่ได้ลื่นผู้ฝันเด้
นั่นน่ะบ่ได้
ผมว่านิ้วนี่นิ้วซี่เห็นบ่นิ้วซี่ถูปาก นิ้วซี่กับซี่ปากกับแปดบ่
จากแล้วบ่ได้อันนั้น
คนแป้สิแป้อีกแบบนึงเด้
นิ้วก็หนึ่งปาก
บ่เห็นที่แป้ถือคือเก่าเห็นบ่ออกเล่า
เออ เจ้าแป้ถือเจ้าก็แป้ถือนั่นแหละต้องมาหาก็ดอก
ผมหมายความว่าน่ะนะลักษณะแนวเฮาคิดตามที่เพิ่นเว้า เออ มันอาจจะเป็นจังซี่ใดอีกบ่อีกทางหนึงใดบ่
เดือนไหนวันที่ 1เท่าไหร่เดือนไหน
วันที่ 1นี่แล้ว
ยายวันที่ 1 พฤศจิกายนนี่ตัวใดมักตัวใด
09นี่แล้ว
09
ก็มัก09 51นี่แล้ว
09กับ51
09ก็
หาหนึ่งมาจังได
วันที่ 1นี่บ่ยาย
วันที่ 1นี่ล่ะ
1เดือนหยังยายบอกผมแน่
โอ้จำเดือนได้แล้วคนบ่รู้หนังสือเนาะ
เออ
1พฤศจิกา
อ่านหนังสือก็
อันนี้ก็คือคุณแม่ได้
กระดาษ
09กับ
นะ
51
09กับ51
09เลยล่ะบาท
ฝันกลางวันบ่ไง
นี่ฟันอยู่มังนี่แหละ
ฝันอยู่ในอูนี่นะนอนในอู
จ้ะ นอนในอูนี่แหละ
โอ้ยจะ
09ก็51เนาะ
คนลักษณะคนนั่นคืองวดที่ผ่านมาบ่
กับผู้เฒ่าอันคนเก่าๆนั่นล่ะ
คนเก่า
ก็ย่างมาคนก็มาชี้ปากสิโอ้ย
ผู้เฒ่าผู้ที่มาบอกเลข
หวยมันจะออกบ่อัน09 90น่ะบ่ก็เว้าให้ฟังอยู่ว่าหาแต่ยายเขา
มันที่เจออีกบ่
จักแล้ว
เออจักแล้ว
บ่ฮู้
บ่แน่บ่นอน
0 09ก็ให้แล้วว่าง06เนาะ
ยังว่า
ก็หาหนึ่ง
นอน
มาว่างนัก
ได้ล่าสุด แม่เราเนี่ยนอนล่าสุดนะครับ นอนที่นี่ฝันกลางวัน
ฟันยำเป็นนี่ล่ะ
ฝันยามเว้นแล้วก็ตี
บ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละ
อ่า
โอ้มาชี้ปากยายจังซี่ก็ได้ก็ว่า อันผู้ยายเอ้ยมันเนี่ยหวยมันสิออกเด้อละ0990น่ะอันหวยเล่าน่ะเห็นว่า
มันก็มาอีหลี
ไม่หลี
มาอีหลีเมื่อคืนมันออกจังได35
35
3509
50
อ๋อตกเข่า09อีหลีแล้วย้ายได้บ่นี่แถวนี้
บ่ได้แล้ว
บ่ได้เลยนั่งแต่คุยกันซื่อ
ก็มัน
บอกก็บ่เชื่อมันดอกมันก็เว้าอยู่
ๆเออ
ก็เว้าไป
นี่ล่ะมันลุกขึ้นมา
นั่นแหละเนาะบ่ได้สู้ว่ามันถึงเนาะก็เว้าไปซั่นล่ะเออ
เอ้าแล้วงวดนี่วันที่ 1พฤศจิกาเนี่ย แม่เราเนี่ย
มักตัวใด
มักตัวใด
มัก09กับ15ยังวะ
09กับ15
จ้ะ
81 บ่เอา
เอามันคักๆ อีกเนาะ
ก็เอาเบิ่งคักๆ แล้วมักแค่นั้นแหละ
มักแค่
จักมันสิไปทางใด ผู้ยายก็บ่แม่นอาจารย์คนซื้อหวยเนาะ
สิซื้อต้นละจักบาทงวดนี้
โอ้ย จักบ่รู้เลย
ย่านสิบ่ได้ซื้อ
ย่านได้อยู่ไปอยู่มาก็ลืม คือคนนั่นล่ะลืม
วันนั้นก็จริงเนอะ แม่ก็พูดมาแค่ 61 กับ 69 แม่ชอบอะไร แม่บอกชอบ 61 กับ 69 แค่
ที่แล้ว
งวดที่แล้ว 61 กับ 69 แม่ว่า
มันอยู่ว่า
คนกระซิบบอกเรา
เขาจะได้แหละ
คนเก่าๆ นี่บ่แม่มาบอก
ก็คนเก่าๆ แหละ ผู้ชายแหละ เรามีอายุหลายแหละ ประมาณอายุ 50 60 นี่แหละ เรามาคือเก่าแหละ
แล้วงวดนี้เด้เพิ่นกระซิบว่าจังไดเด้
เพิ่นไปก็ได้กระซิบ เพิ่นมาเอามือเพิ่นซี้อันปากเพิ่นเลยยังว่า
แล้วเพิ่นบอกว่า
มาซี้ปากยาย ยาย โอ้ย มันผู้ใดมาเฮ็ดหยัง หรือว่าคนแกล้ง สะดุ้งตื่นขึ้นมา เอ้า
บ่มีผู้ใด
โอ้ย หวย
แม่นเลขนี่บ่
อ่ะ สองตัวคือเก่านี่ล่ะ
อ่ะ 2 เม็ดคือเก่า
แล้วนี่ ยายเหลา เอายก ยก ยกให้
หันมาทางนี้ หันมาทางนี้ งวดที่แล้วนี่บอกสองหางกะเข้าทั้งสองบนล่าง มางวดนี้ก็ได้อีก 2 เม็ด กะสิเข้าอีกคือเก่าบ่
กลับอันแน่เด้อนั่น
เก้ากับหกบ่ เก้ากับหกบ่
เก้ากับหก
06
06 นะ กลับแน่
แน่ อ๋อ เอา 06 นำแน่
จ้า
ครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกาเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ยายอย่าบังหน้าละยาย เอาลง
เอาลงอีกแน่ๆ เออ ไม่สวย
สวย บังหน้า
คนหน้างามมันไปบังถิ่มไว้
มีจังซี่แหละ จังซี่ล่ะ คนนั่นตื่นใหม่เนาะ
เขี้ยวบักมันมึง
อ่ะ ไว้มาทางนี้นะยาย ทางผมแน่บัดนี้ โต
อ่ะ นี่มาแล้ว มาแล้ว
นะครับ เดี๋ยวเรา
ปล่อย อวยมาทางนี้ก่อนครับ อวยมาทางช่องน้อยๆ ก่อน เดี๋ยวค่อยอวยไปช่องใหญ่ เอาลงอีกจักหน่อย
เฮ้ย นอ นอ
อันนี้คือชมรมผู้สูงวัยนะครับ เสียงอาจจะแทรกเยอะแยะเยอะแยะไปหมดไม่ว่ากัน
แล้วเราไปทางพุ่นหันมา
แล้วไว้
เออ โอ้ย ช่องน้อยๆ ก็ถ่ายดูหลาย
ไอ้ช่องใหญ่ก็ถ่าย
โอ้ย ม่วนชมรมผู้สูงวัยนี่
ช่องใหญ่ก็ถ่าย เมื่อกี้เขียนบ่มี 06
นี่
เจ้าของงวดที่แล้วก็จังสี่ได๋
จ้า
เพิ่นให้ 16 ก็เลยย่านเป็น
จ้า
6 กับ 9 ก็เลยเขียน 19 ให้พร้อม งวดนี้เพิ่นได้ 09 ย่าน 9 กับ 6
ตัวเดียวกัน
ข่อยว่าเข้าอีกแน่นอนนี่ งวดนี้ มีเท่าใดทุ่มเลยเด้อ อย่าไปขายผัว ซื้อแค่นั้นพอ ครับผม ขอบคุณครับยายเหลาครับผม
ขายจากไหนเพิ่นว่าสิจำนำก่อน